สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาเอ่อสัมภาษณ์เพื่อนนะคะ เกี่ยวกับการอัดคลิปวิดีโอลง YouTube ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแอมเวย์อัครเดชนะคะ โปรแกรมวิชาครุศาสตร์เอกภาษาไทยนะครับ
ค่ะ ก็จะมาถามนะคะ หัวข้อแรกเลยนะคะ ก็เป็นถามถึง การอัดวิดีโอนะคะ ลง YouTube คลิปแรกค่ะ มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นดีนะครับ ก็
ตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นเออตื่นเต้น ก็มีอุปสรรคมากมาย ก็ทำวิดีโอเสร็จก็คอมพิวเตอร์เอาโปรแกรมดันมาล้มอีก ก็เลยเออต้องรอเอาคอมไปลงโปรแกรมใหม่แล้วก็
อ๋อ
จะได้ทำแล้วก็ไปยืมโน้ตบุ๊กเพื่อนมาทำก่อน ก็โปรแกรมมันก็เล่นยากเนาะตัดต่อวิดีโอมันก็ยากอยู่พอสมควร ก็เสียเวลาอีกอัพโหลดอินเทอร์เน็ตอีกอินเทอร์เน็ตก็ช้าอีกครับ
อ่าแล้วก็มีวิธีแก้ไขยังไงบ้างคะ เสร็จประมาณกี่โมง
ก็วิธีแก้ไขก็ก็ไปยืมโน้ตบุ๊กเพื่อนแล้วก็ไปเอ่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ย้ายหอของเพื่อนอีกเพื่อนหนึ่งไปเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้มันเร็วขึ้น ก็เสร็จประมาณห้าทุ่มอัพโหลดเสร็จก็เกือบเที่ยงคืนพอดีอะครับ
อ๋อค่ะ แล้วก็คำถามที่สองนะคะ ก็จะถามว่าเออมีความรู้สึกยังไงคะที่กับที่เราอัดคลิปวิดีโอลง YouTube แล้วก็สามารถเสริมรายได้ให้เราได้
ก็โอเคนะเพราะเอ่อ YouTube อะเราดีกว่าอยู่เฉยๆอัพโหลดไปวันๆอัพโหลดแล้วไม่ได้เงินอะเออแต่เนี้ยอัพโหลดแล้วได้เงินอะเป็นความคิดที่ดีมากเลย
ตกลงว่าอ่าการอัดคลิปลง YouTube แล้วทำรายได้นี่คุณคิดว่าโอเคหรือเปล่าคะ
โอเคมากโอเคเป๊ะเวอร์
ดี ดีสุดยอดสำหรับคุณใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย